โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอน ฉลาดเล่นลูกโป่งทำไง ทำไง
เราชอบสีชมพู เราระบายสีเครื่องบิน นี่ นี่หน้าอะไรหรอ
อ้าว ทำไมน้องเปรมนั่งเลื้อยอย่างนั้นล่ะ
ก็ผมเมื่อยนี่ครับ
เมื่อยหรอ แล้วการบ้านใกล้เสร็จหรือยังล่ะ
ยังครับเด็กต้องเยอะแน่
โห ถ้านั่งแบบนี้จะทำงานช้าไหมเนี่ย
นั่งไม่ดีทำงานดีไม่ได้หรอคะ
ถ้าจับดินสอก็สำคัญนะ จับผิดก็เขียนช้าด้วยนะ
จริงด้วยจับดินสอก็ผิด ผิดตรงไหนอะ เหม็นผิดเลย
ทำอะไรกันอยู่คะ
น้าจอยคะ เปมาชอบนั่งเรือจับดินสอก็ผิดค่ะ ผมจะทำไงดีครับ
นั่นสิ จะทำยังไงดีนะ ใครช่วยน้องเปรมได้บ้างเอ่ย
ยังไม่สายเกินไปจ้ะ ถ้าขยันฝึกหน่อยก็หายได้
ฝึกยังไงหรอครับ
นี่ไง เรามาฝึกกัน
กับลูกโป่งเนี่ยนะ
จริงด้วย กับลูกโป่งเนี่ยนะ
ใช่ ดูสิ มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีชมพูค่ะ มีสีแดงค่ะ มีสีเหลืองครับ มีสีน้ำเงินค่ะ
เก่งมากเลยจ้ะ อ่ะน้าจอยให้เด็กๆหยิบลูกโป่งคนละสองลูกเลยนะคะ
แล้วยังไงต่อนะ
ทีนี้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับที่จุกลูกโป่งแบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ
ดึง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 
แค่เริ่มก็สนุกแล้ว
ทีนี้กางแขนออกให้ขนานกับพื้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินทรงตัวกัน กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมหัดจับนิ้วบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ให้จับดินสอได้ถูกต้องนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เด็กๆทางบ้านลองทำดูสิ
เกมต่อไปให้เด็กๆทำท่าโต๊ะค่ะ เวลาเขียนหนังสือจะได้นั่งตัวตรงๆนะคะ
อีเออซันซืออูเร็วชีปาจิ๋วฉือเก่งมา
นับเป็นภาษาจีนซะด้วย นั่งหลัง ไหล ฝึกมือใช้เขียนหนังสือให้คล่อง
ก
ฝึกสมดุลร่างกายเรามาลอง
One two three four five six seven eight nine ten
ใช้ลูกโป่งช่วยฝึก การทรงตัว
เก่งมา
จัดระเบียบของร่างกาย
ก ขอลองมั่ง
ทำงานว่องไวไม่เมื่อยไม่ปวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมาก
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย มีเกมใหม่อีกไหมครับ
มีสิ นี่ไง ลูกโป่งเป่าลมน้าจะให้เด็กๆเอาลูกโป่งจากฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้น โดยที่ไม่ใช้มือ
ฮะไม่ใช้มือแล้วจะใช้อะไรหรอคะ
ทำยังไงก็ได้โดยไม่ใช้มือ ใครทำเร็วคนนั้นชนะ
ได้เลย
พร้อมกันหรือยังเด็ก
พร้อมแล้วค่ะ
ๆ หนึ่ง สอง สามเก่งมากเลยที่ใช้หัวคิด เอ๊ การบ้านเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
งั้นเราไปทำการบ้านต่อกันดีกว่า
ไปกัน
มาฝึกนั่งหลังตรงกัน ไหนน้องเปรมลองจับดินสอสิคะ
นี่ครับถูกไหมครับ
ถูกแล้วจ้ะ จะได้เขียนหนังสือได้เร็ว
เย้ง่ายจังเลย
เด็กที่หัดเขียนจำเป็นต้องหัดให้มีท่านั่งและท่าหยิบจับดินสอให้ถูกต้องด้วย จึงจะเขียนได้นานไม่เมื่อยง่าย เด็กมีสมดุลทางร่างกาย จะมีสมดุลทางความคิดที่ดีด้วย ท่านั่งใช้หลังไหล่ มือแขนใช้เขียนดินสอ นั่งผิดตัวโค้งงอ เขียนดินสอไม่ว่องไว จัดทีท่าของร่างกายก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม